เมาส์มอยซอย9วันนี้ครับเรามีกิจกรรมดีๆของ DJ A Time และคลื่น FM 100.5 News Network ที่จัดขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือชาวเนปาลครับ
เมามอย เจ้า หอยคือแบบไม่อยากเมาอ่ะ
นี่รุ่นนี้เหลือน้อยแล้วฮะมีผมเนี่ยอายุน้อยสุดแล้วนะครับจะไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีแล้วถ้าไม่มาดูรอบนี้สงสัยจะไม่ได้ดูอีกแล้วนะครับเนี่ย
ก่อนจะขึ้นทอล์คโชว์แบบฉบับเต็มนักพูดชั้นนำของเมืองไทยทั้งอาจารย์เสน่ห์ ศรีสุวรรณอาจารย์พนมปีเจริญและอาจารย์วสันต์ พงษ์สุประดิษฐ์ก็เลยมาเชิญชวนชาวซอย9ให้ไปร่วมชมทอล์คโชว์มหากุศลท้วมท้นเนปาลที่จะรวมตัวสุดยอดนักพูดนักโต้วาทีชั้นนำของเมืองไทยไว้ถึง 12 ชีวิตที่คลื่นข่าว FM 100.5 News Network ของ MCOT Radio จัดขึ้นเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวเนปาลค่ะใครอยากทำบุญแบบได้ทั้งความรู้ความสนุกมาเจอกันวันอาทิตย์ที่ 10 พฤษภาคมนี้บ่ายโมงตรงณห้องออดิทอเรียมอาคารปฏิบัติการอสมทถนนพระราม 9 จ้า
จ้าบะ